เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมดูทุกคนดูทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Sam Gaming นะครับในคลิปวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Paradise City นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับผมแนว อาร์ พี นะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าประเทศนี้เงินไม่เฟ้อแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับก็ ก็แบบว่าขอโทษที่ผมไม่ได้ลงคลิปหรือห่างหายไปนานนะครับก็คือตอน นี้มีติด สอบนะครับผมแล้วก็มีติดส่งงานนะผมเลยไม่ได้ลงคลิปมานานนะคุณผู้ชมก็ในคลิปวันนี้นะ ผมก็จะมาอันนี้นะคุณผู้ชมคือจะมาแบบสอนอันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็นหน้าลงทะเบียนของเซิร์ฟเวอร์นะก็คือเป็นกรอกสมัครอย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ก็คือผมจะไม่มีอันนี้นะข้อมูลในเซิร์ฟนะให้เราทำการนะครับกดสมัครนะคุณผู้ชมโดยการ ใส่รหัสนะตั้งรหัสอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมผมก็จะตั้งหนึ่งอ่ะแปดแล้วกัน นะครับคุณผู้ชมอ้าว นะโอเคแล้วก็กดอย่างนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมมันก็จะให้เราใส่รหัสซ้ำอีกครั้งนึงก็คือรหัสที่เราตั้งไปเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการยืนยันรหัสนะ โอเค นะครับผมก็นะครับพอเรากดทำทำการเสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับมันก็จะให้เรานะครับ ระบุชื่อ ไอ ซี ของเราก็คือที่เราตั้งไว้ในนะครับผมในพวก อาร์ เอส ไฟล์หรือยังไงที่เราตั้งเป็นแบบ ชื่อตัวละครของเรานะครับให้เราใส่ตรงนี้ได้เลยนะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมตั้งว่าอันนี้คือชื่อผมนะ Arm Gaming นะ เอ้ยไม่ใช่ Arm Gaming Arm Yo-Yo นะครับคุณผู้ชมนี่นะนี่ก็คือนี่ที่ผมตั้งไว้นะคุณผู้ชมอย่างแบบนี้เลยนะแล้วก็กดนะครับผมแล้วก็ระบุอายุตัวละครอย่างเช่น เราจะตั้งไงอ่ะเอาสักผมเอาสักสิบเจ็ดพอนะครับคุณผู้ชมก็กดนะครับผมแล้วให้เราให้เราเลือกเพศนะครับคุณผู้ชมครับก็กดเลือกเพศ ก็ไอ้กฎต่างๆนี่ก็จะให้คุณผู้ชมนะครับไปอ่านกฎมาแล้วก็มาสอบนะครับผมเพื่อไม่ให้การเป็นการทุจริตต่อเซิร์ฟหรือนำคนที่ไม่รู้กฎ อาร์ พี มานะครับผมก็คือผมจะไม่เฉลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะถึงแบบตอนที่ผมกดอันนี้นะตอบคำถามเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะคุณผู้ชมครับไปกันเลย อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับก็ เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะคุณผู้ชมก็คืออาจคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะก็คือผมมาอัดใหม่นะตอนเนี้ยก็คือตอนแรกผมเข้ามาแล้วนะผมก็คือรับของฟรีหมดแล้วเปิดกาชาเลยเสร็จเรียบร้อยก็คือตรงนี้จะเป็นจุดรับกาชานะก็คือผมรับมาแล้วนะจะมีหมัดไฟนะครับผมอย่างแรกเลยคือหมัดไฟแล้วก็กาชาปองรถสองลูกนะบอกเลยกาชารถนี่แบบ ไม่มีเกลือผมคือผมสุ่มไปแล้วเห็นไหมมันยังขึ้นชื่อรถอยู่เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็น้ำห้าพิซซ่าห้ามือถือหนึ่งเครื่องนะก็คือแล้วก็โทรศัพท์มือถือนั่นแหละ ก็คือผมแบบ แบบคุณผู้ชมไม่ได้เห็นตอนเปิดเลยก็คือผมเปิดไปแล้วนะก็ขอโทษขออภัยโดยกันคือไอ้ ตัวอัดคลิปนะครับผมมันเด้งเลยแบบทำให้แบบมันไม่ได้อัดต่อนะคือมันไม่อัดต่อเนื่องนะคุณผู้ชมก็คือทำให้แบบตัวที่ผมพูดไปก็คือแบบหายไปแล้วนะคุณผู้ชมโอเคก็นะครับผมก็ผมก็ได้ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีหมัดไฟ มีรถแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะไปดูอันนี้นะครับ เป็นที่จุดเรียกรถนะ มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละคุณผู้ชมนะ อยู่ข้างๆกันเลย มันก็จะแบบตรงที่เราเห็นนี่จะเป็นจุดเช่ารถอีป๊อปนะ คันละห้าร้อยนะ แล้วแต่แบบคนที่ไม่มีรถมาเช่าตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม ก็บอกเลยว่าเด็กใหม่เข้ามาไงก็มีรถอยู่แล้วนะคุณผู้ชม เขาแจกกาชาด้วยนะสำหรับมือถือนะครับผม whitelist ฟรีนะครับผม เอ้ยไม่มี whitelist นะคุณผู้ชม แล้วก็ พี ซี นี่มี whitelist นะคุณผู้ชมสามารถมาสอบ whitelist ได้ที่ Discord Serve เลยนะคุณผู้ชมครับก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับ ส่วนลิงก์โหลดต่างๆก็อยู่ในใต้คลิปนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เออ ผมลืมบอกเลย มันก็คือเซิร์ฟมันเตะผมคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเข้าเสร็จเลยละกันนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อตะกี้นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าผมโดนเตะเรื่องอะไรนะครับคุณผู้ชมก็คือโดนเตะออกจากเซิร์ฟนะโอเค ก็บอกเมื่อตะกี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะโอเคคุณผู้ชมครับเรามาเข้าเรื่องกันตอน ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อถึงเรียกรถนะคุณผู้ชมก็เราสามารถเรียกรถส่วนตัวได้ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ โดยทำการนะครับกดตัว N นะครับผมนะฮะมันก็จะมีชื่อรถของเรานะ ผมจะเลือกเป็นคันนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมโอเคมันมาแล้วนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวนะคุณผู้ชมดูทรงรถเลยโคตรได้นะครับคุณผู้ชม ก็นะครับบอกเลยว่าไอ้ไอ้วิธีสตาร์ทนี่โคตรเฟี้ยวนะคุณผู้ชมนะฮะนี่เป็นลูกกุญแจนะครับผมมีทั้งล็อกแล้วก็ stop นะครับผมก็คือหยุดรถนั่นเองส่วนวิธีสตาร์ทให้เรากดไปตรงปุ่มดำๆใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมอ่ะมันก็ทำการสตาร์ทให้เรานะแล้วก็ขี่สามารถที่จะขี่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมมันก็สำหรับในเซิร์ฟนี้นะครับผมมันก็คือรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปสอบใน Discord ได้เลยนะครับ รับหมอรับตำรวจรับช่างจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใครที่รู้กฎรู้กฎทุกอย่างนะครับ สามารถที่ไปสอบใน Discord ได้เลยนะครับ เปิดสอบทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จนกว่าแบบจำนวนช่างจะพอสำหรับประชาชนนะครับ ผมก็เซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับ บอกเลยเซิร์ฟนี้เงินไม่เฟ้อนะครับ สามารถจะหาเงินแบบสายฟาร์มนี่คือฟาร์มแบบหนุกๆเลยนะคุณผู้ชม แบบเงินไม่เฟ้อนะ โอเค อย่างต่อไปนะครับผมเราจะทำ จี พี เอส นะครับคุณผู้ชมไปดูสถานที่ต่างๆนะครับผมอย่างแรกเลย ไปที่สถานที่ต่อไปก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปร้านนี่นะครับร้านขายเสื้อผ้านะครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ใกล้ๆเรานะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะขี่ไปได้เลยนะครับผมไปเปลี่ยน skin ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่เท่ไงเดี๋ยวเผื่อมันไม่เท่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครที่ต้องการนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะบอกเลยว่าโคตรหนุกนะคุณผู้ชมขาดเพียงผู้เล่นเข้ามาเล่นนะครับคุณผู้ชมเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับขาดเพียงผู้เล่นนะครับคุณผู้ชมก็ add ใครที่แบบต้องการสนับสนุนเซิร์ฟนะครับผมมีของ donate เยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนก่อนเข้าร้านนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชม นี่อย่างแรกเลยนะครับผู้ชมให้เรากด Y นะครับผมเลือกไปที่ Donate นะครับผม นี่นะ Donate เลยนะโอเคมันก็จะมีของ Donate เยอะแยะมากมายเพื่อทำการสนับสนุนเซิร์ฟนะครับผมสามารถไปเติมที่ ตรง Discord ได้เลยนะจะมี Wallet นะครับผมแล้วก็นำสลิปมาให้แอดมินดูนะครับแอดมินก็จะทำการเติม coin ให้เรานะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าของในเซิร์ฟนี้แบบดีมากเลยอย่างแรกเลยเรามาดูอาวุธนะครับผมนี่ ก็อาวุธเนี่ยก็จะ สองพัน นะครับผมก็คือเป็นอาวุธ rare เลยนะใครมีก็ถือว่า rare เลยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าแบบ โคตรสุดนะครับคุณผู้ชม อย่างต่อไปนะครับผมมันจะเป็นนี่นะครับ วี ไอ พี นะครับคุณผู้ชมมันจะมีตั้งแต่ วี ไอ พี สาม V อันนี้เลยนะครับ ก็ส่วนวิธีดูว่า วี ไอ พี มันทำอะไรได้บ้างทับ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี นะครับแล้วก็แล้วแต่ยศ แล้วแต่ วี พี หนึ่ง วี พี สาม นะครับแล้วใส่ วี พี สาม แล้วกันนะครับผม วี พี สาม นี่นะครับจะมีทับ โอ โอ ซี จะมี วี พี นำหน้านะครับผมว่า เป็น วี พี สาม นี้แล้วก็เติมน้ำมันซ่อมรถเองได้นะครับค่าประสบการณ์บวกหนึ่งทุกชั่วโมงนะครับได้รับเงินต่อชั่วโมงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเพิ่มความจุกระเป๋าสิบหกช่องราคาสองร้อยถาวรนะครับคุณผู้ชมก็คือ สองร้อยบาทนะครับผมสามารถเติมได้นะครับคุณผู้ชม ก็อย่างต่อไปนะครับจะเป็นไอ เออจะเป็นอะไรดีอันนี้ผมมาดูรถละกันนะครับคุณผู้ชม นี่รถนะครับจะราคาแบบ แบบว่านี่สองร้อยบาทนี้ก็คือแบบพร้อมขี่นะครับคุณผู้ชมอย่างต่อไปนะครับจะเป็นอาวุธโดเนทนะครับก็จะมีแบบ สนับมือนะครับเจ็ดสิบบาทอันนี้คือไม่ใช่ของแรนะก็คือสามารถนี้ได้เป็นอาวุธโดเนทนะครับคุณผู้ชมไม้สนุกเทพอะไรนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่สามารถที่จะมาเติมที่แอดมินได้เลยนะครับผมโอเค ก็ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น stat นะครับผมก็คือเป็น แบบ stat ของข้อมูลของเรานะครับผมนี่นะครับมันจะมีแบบ พวกต่างๆให้เราดูว่าเรามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น จี พี เอส นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ตัวช่วยเหลือนะครับผมแบบแบบ คำสั่งนะครับพื้นฐานของเด็กใหม่นะครับผมว่าทำอะไรได้มั่งนะครับผมโอเค ก็ไออันข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวก็คือมันจะเป็นอัน อันนี้นะ คืออะไรวะผมก็ไม่รู้นะอ๋อท่าทางนะคุณผู้ชม นี่มันจะมีท่าทางให้เราเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมนี่เราสามารถที่จะกดนี่โคตรเฟี้ยวนะครับคุณผู้ชม นะเหมือนคอมแบบทำแบบคอมได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ มีต่างๆมากมายนะโอเค ก็ เอาออกไงอะทีเนี้ยคุณผู้ชมเออเนาะกดนี่ back แล้วก็เน็ตออกไปนะครับคุณผู้ชมก็โอเคเดี๋ยวเราไปขอไปเปลี่ยน skin กันดีกว่านะคุณผู้ชมก็กด H เลยนะครับ อ่ะพอเราทำการกด H มันก็จะมาอยู่หน้านี้เลยนะ ให้เราเดินไปที่รูปหัวใจตรงนี้แล้วก็ทับ buy นะครับผมเพื่อทำการใส่ skin นะครับผมผมเอาเป็น skin นี้แล้วกันนะ เอา skin สองหกแล้วกันนะคุณผู้ชมก็คือเป็น skin แบบเข้าประเทศอะไรเงี้ย skin ต่ออันนึงนี่ผมลืมดูราคาให้คุณผู้ชมได้เลยนะ เออ ไม่ไม่ได้เลยคุณผู้ชมก็คือเซิร์ฟนี้นะครับ เออผมลืมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับเงินเริ่มต้นอยู่อยู่ที่ ห้าพันนะแล้วก็รับของเด็กใหม่ก็หมื่นหนึ่งนะของเด็กใหม่มีเงิน หนึ่งหมื่น นะคุณผู้ชมก็รวมกันแล้วก็ หมื่นห้าพัน นะครับคุณผู้ชมก็เปลี่ยน skin ไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็อย่างต่อไปนะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเลเบลกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับผมขอตัดไปตอนที่ถึงเลยละกันนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเลเบลแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นเลเบลเซิร์ฟนะครับก็นะครับก็จะประมาณนี้เลยการตกแต่งภายนอกนะบอกเลยว่าข้างในแบบมีแบบพวกบาคาร่าด้วยนะคุณผู้ชม นะครับนี่ก็จะเป็นแบบจุดแบบรวมตัวของแบบแน็กบาคาร่าแล้วก็จุด craft อาวุธนะครับผมแบบคน craft แล้วก็บาคาร่าเราสามารถที่จะแบบ มาเล่นได้นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับจะเป็นโต๊ะนะครับให้ลงทุนมากมายเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับคุณผู้ชมก็ตรงนี้จะเป็น
Okay.
เอ ที เอ็ม นะครับคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะทับ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะครับ เอ ที เอ็ม นี่นะครับบอกเลยนี่ครับจะมีคำแบบ บอกเลยว่าทำไงทำไงนะครับนะครับคุณผู้ชมอะนะโอเคแล้วก็ทำการนี่คือเป็นการฝากเงินนะคุณผู้ชม โอเคผมจะไม่ฝากแล้วกันนะครับมีเงินอยู่แค่นี้จะฝากทำไมนะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวแบบ เราจะพาคุณผู้ชม มันอยู่ตรงไหนนะจุดค้าอาวุธเน่ะ ไม่ใช่อะเปล่าวะคุณผู้ชม ไม่ใช่จุดค้าอาวุธปะ ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นคาสิโนอย่างเดียวละมั้ง ผมว่านะน่าจะไม่ใช่จุดค้าอาวุธนะ เออผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะ อุ้ยทะลุได้ด้วยปะโคตรเฟี้ยว อันนี้ทะลุไม่ได้โอเคน่าจะน่าจะเป็นแบบบาคาร่านะคุณผู้ชมก็ขอโทษขออภัยที่อธิบายผิดไปแล้วกันนะครับ นะก็จะเป็นบาคาร่านะครับคุณผู้ชมผมไม่รู้เลเบลนะขอดู จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็เลือกไปที่นะครับผมไปที่เลเบลเลเบลนะฮะ เออ ใช่เปล่าวะพันจุดเกิดเด็กใหม่ เอ เอส เค ก็บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มี เอ เอส เค ด้วยนะคุณผู้ชมคือเราถ้าเรา on ครบนะครับผมมันก็จะได้เหรียญมาด้วยนะครับคุณผู้ชม อุ้ย อยู่ไกลอยู่นะ ไม่ไม่แค่ใกล้ๆนะ นู่นอยู่ทางสนามบินนะครับก็เป็นจุด war zone แก๊งนะครับคุณผู้ชมผมจะไม่ไปละกันนะ มันไกลเกินไปนะครับคุณผู้ชมใครที่แบบอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้ให้เข้ามาในเซิร์ฟนี้แล้วก็มาลองเล่นกันได้เลยนะครับ <coughs> ไอ เสียงเป็นไรวะนะครับใครที่แบบต้องการแบบจะเข้ามาลองเล่นแล้วอยากมาดูอะไรต่างๆมากมายให้เข้าแบบ ให้เข้ามาลองเซิร์ฟนี้ได้เลยนะสำหรับ Android สิบเอ็ด นะครับสำ สำหรับ Android สิบเอ็ด นะคุณผู้ชมเออไอ้เหี้ยพูดติดขัดจังวะ ลิ้นมันพัน นะครับสำหรับ Android สิบเอ็ด สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมบอกเลย เล่นได้แน่นอนนะมีรอง เอ พี เค รองรับอยู่นะคือเป็น เอ พี เค เล็ก ดี เอ็กซ์ กันนะครับผมหรือจะสามารถเล่นผ่านแอป mobile ได้ได้นะครับคุณผู้ชม นะ มีรหัสคีย์อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับผมรีวิวแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม ก็แล้วก็วนกลับไปจุดเกิดเด็กใหม่อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการปิดคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ แบบ แบบใครที่เข้ามาเล่นนะครับผมขอแบบศึกษากฎ อาร์ พี มาให้แน่นๆก่อนนะครับคุณผู้ชม ก็บอกเลยว่าใครศึกษามาสามารถจะตอบคำถามอันนั้นได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับที่แบบให้กรอกแบบตอบคำถามตอนที่สมัครนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเข้าได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอปิด เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Channel Sam Gaming ด้วยนะครับผมเพื่อแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยเลยนะครับก็อาจจะเนิ่นๆนิดนึงนะโอเคคุณผู้ชมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับกับคลิปในวันนี้นะครับผมโอเคใครที่แบบดูแล้วเป็นข้อมูลก็ขอบคุณด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้บาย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 ไปดีกว่านะคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ